ชวิงเราเปิดคลิปแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเปิดที่สถานที่เที่ยวเลย ตอนนี้อยู่ที่ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ ก็เดินมาได้มาหน่อยนึง ร้อน ร้อนมาก ร้อนจริงๆ ใครมาก็อย่าลืมเอาร่มมาด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดเอเปกใช่ไหมแม่
ใช่
เป็นวันหยุดเอเปกเพราะฉะนั้นคนก็จะเยอะนิดนึง นักเรียนก็คือ
มาทัศนศึกษา
มามาทัศนศึกษากัน ไกล มันมีสามประตูนะครับ ที่นี่ก็คือมีทางที่มีเข้ามาคือประตูที่หนึ่งเฮ้ยจะเดินหน่อย มีประตูสองแล้วประตูสาม
โอ้เด็กกำลังเดินลงมาสวยเชียว <laughs> เหลืองแดง
มาแล้ว มาแล้วแก๊งมินเนี่ยน
でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら心。
มีเด็กๆมา
เด็กบอกไม่ขาดแล้วเราจะยังไงเนี่ย
มีเด็กๆมาทัศนศึกษานะครับ ร้อนไหมครับ ไม่เหรอ ร้อน ฮ้อนอ่ะ ฮ้อน ฮ้อนเนาะ ฮ้อน โอเค เราจะขึ้นไปข้างบน ใกล้ถึงแล้ว ร้อนมากดูจากเสื้อ ข้างหลังเปียกไหม เปียกไหม
เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ ไป ขึ้น ขึ้น ถึงข้างบนแล้ว ถึงบนแล้ว ร้อนพอสมควร แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่ทางเข้าฝั่งเนี้ยจะเป็นที่เดียวกับที่ในแต่ละช่วงปีครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่สามารถเห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก คือคนละช่วงกันนะ จะเห็นแบบทะลุผ่านประตูทั้งหมดเลย ใช่ ตรงเนี้ยคือเห็นทั้งหมดเลย คือถ้าเห็นดูจากรูปจะสวยมาก แต่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มาช่วงนั้น ใช่ แล้วก็ถ้ามาช่วงนั้นคนก็คงจะเยอะมากๆนะครับ อืม ข้างหลังนี้ที่สังเกตนะครับ คือสถาปัตยกรรมก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นก้อนๆ มันแบบมาวางต่อกันจะแบบว่าไม่ได้เรียบเนียนแบบกริปแบบว่าต่อลายต่อกันแบบเป๊ะๆ ก็จะมีความแบบ เหมือนเป็นแบบบล็อกๆที่แต่งเป็นบล็อกๆแล้วมาต่อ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 กัน ก็สวยดีนะครับ น่า น่า น่ามาเดินสักครั้งหนึ่ง ถ้ามาแบบโซนแถวนี้ โซนอีสาน โซนบุรีรัมย์อะไรประมาณนี้ฮะ ขนาดเป็นที่ไฮไลท์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ถ้ามาที่นี่ก็มาให้ได้นะครับ ถ้ามาช่วงที่แบบว่าพระอาทิตย์ตกหรือว่าพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยน่าจะสวยมากเลย แล้วก็มิกมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ คือตอนนั้นมิกเคยไปแบบว่าปราสาทแบบนี้แหละ ไม่รู้จำไม่ได้ว่าที่ที่ไหนนะ ต้องถามพ่ออีกทีว่าที่ไหน คือมิกเคยเอาเศษหินแบบเนี้ยที่อยู่ในวิหารแบบเนี้ย เศษหิน แล้วที่อยู่ในปราสาทแบบเนี้ย เคยใส่กระเป๋ากางเกง แบบว่าจะกลับไปด้วยตอนนั้นสมัยนั้นก็เด็กๆนะครับ แล้วทีนี้ตอนขับออกมาใกล้จะออกเขตจังหวัดนั้นแล้วอ่ะ พ่อพ่อมิกรู้สึกแบบแน่นหน้าอก บอกว่าแน่นหน้าอกเพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยดีมันจะแบบมันจะไม่สบายมันจะแบบ จะไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็เลยถามถามดูว่าเออมีไปทำอะไรมาหรือเปล่าไปลบหลู่อะไรใครมาหรือเปล่า มีก็เออเอ้า เราหยิบหินที่ปราสาทมานี่วาอะไรเงี้ย แล้วพอหลังจากเอาออกไปเอาที่อยู่ใน กางเกงออกไปก็พ่อก็ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับน้องๆหนูๆที่ ไปเที่ยว ที่ทางประวัติศาสตร์แบบเนี้ยก็ อย่าซนนะครับอย่ามือบอลนะ
พี่จะถ่ายรูป
วิดีโอครับลงมาเลยลงมาเลย
กระตอดเหรอกระตอดนะ กระตอด คือไม่คือเขาบอกให้เราลงแบบนี้ลงแบบนี้
อันนี้เหรอเรียกกระกระตอดเหรอ
กระตอด
กระตอด
ถัดถัดไปนะ
เราไปดูที่ จริงมาแล้ว ที่ปราสาทหินพนมรุ้งมาแล้วเรามาดูที่ ทำคล้ายๆกันบ้าง ที่ช้างอารีน่านะครับ มีสนามบอล แล้วแถวสนามบอลก็มีสนามแข่งรถ แล้วก็มีของกินเยอะแยะมากมาย ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก เอาจริงคือทำเหมือนมากนะ เหมือนแบบเหมือนจริง เหมือนจริง ประตูก็เหมือนแบบว่ามองทะลุกันแล้วก็จากข้างหน้า ไปฝั่งหนึ่งก็คือเห็นทะลุกันหมดเลย ข้างในก็มีแบบ พระประดิษฐานไว้ ไม่รู้ว่าพระอะไรนะครับ แต่ว่าไฮไลท์ของเราไม่ได้อยู่ที่นี่ครับไฮไลท์ของเราวันนี้อยู่ที่งานกาชาดที่สุรินทร์ครับ มากินตามใครนะครับ
มากินตามลิซ่าครับ ทางเราก็ต้องเลือกนะว่าร้านไหนไม่รู้อร่อยแต่มันเยอะมาก
มีหลายร้านเหรอ
อันนี้เด็ด อันเล็กอ่ะ <laughs> อันนี้อร่อยต้องแบบเป็นเล็กๆ
อันเล็กๆ
แต่น้ำจิ้มไม่เหมือนกันนะแต่ร้านต้องต้องลองดูว่าชอบร้านไหน
ลุ้นเอาเนาะ
น้ำเหมียวไปเบิ้ลละ
เบิ้ลแล้ว หกไม้ยี่สิบ
ค่ะหกไม้ยี่ไม้ใหญ่ไม้ละสิบอันนี้ไม้ละห้า อุ้ยลูกชายไม่โหล่แท้
เป็นดาราได้เลย
เป็นดาราได้เลยหรือว่าเป็นดาราเลย
นักแสดงครับ
นักแสดงนักแสดง
อ้าวชิมก่อนสิ เขาไปรอ
จะจะไม่ใช่จะไม่เหมือนแบบว่าไม่เหมือนที่กินในกรุงเทพนะครับที่แบบว่า จะเป็นแบบ เหมือนน้ำจิ้มไก่แต่นี้จะเป็นแบบว่า น้ำจิ้มที่แบบน้ำจิ้ม
มาถ่ายรูปหน่อย
ชิมหรือยังชิมหรือยัง มาถ่ายรูปดาราสิคะดาราหล่อเป็นไงอ๋อ
อย่าอย่างนั้นเลยครับผมเขินละ
ไปเลยเนาะโอเคนะ
ได้อยู่อร่อย
<laughs> เนี่ยน้ำล้อม
นี่หน้าหนาวไหมเหรอ นี่หน้าหนาวหน้าหนาวแล้วใช่ไหมแม่ หน้าหนาวเจ๊ เคไหว้พระอีกเช่นเคย อยู่ที่ที่สักการะพระยาสุรินทร์ภักดีนะครับอยู่กลางแยกเลยก็คือเป็นวงเวียน เป็นวงเวียนที่หาที่จอดแถวๆนี้แล้วก็ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนได้จากข้างๆตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาไหว้ตรงนี้ได้ สะดวกสบาย ก่อนไปงานกาชาด งานช้างสุรินทร์ไง
ช้างสุรินทร์อ๋อต้องเสียบัตรด้วย
อุ้ยช้าง งานช้างไม่มีช้างได้ไง ใช่ไหม
ให้เขาเสร็จเลยเหรอ
และตอนนี้ก็อยู่ที่งาน
งานช้างสุรินทร์งานกาชาด
งาน งานช้าง งานช้างสุรินทร์ คนเยอะนะคนเยอะมากหาที่จอดยากมากมีไฟกับพ่อไปรอบหนึ่งเรื่องที่จอด น้ำส้มที่แบบว่าน้ำส้ม ขายยัง นี่อันนี้แบบหกสิบบาทถ้ากรุงเทพบาทเท่านี้ก็คือจะหนึ่งร้อยบาท จานแรกของวันนี้ อืม
เขาจองหมดแล้วมันเหลือแต่เลี้ยง
หาของกินอื่นต่อ บอกเลยว่าเมื่อกี้ หนังชีวิต น่ารัก หนังชีวิตใช่ไหมพี่ทัวร์เมื่อกี้
อืม คิดถึงชีวิตกูเลยอีทาวอนเนี่ย
ต้องระวังนะครับตรงไหนคนเยอะก็ หาที่หนีออกมา เดี๋ยวเป็นลม ยิ่งคนตัวเล็กๆเงี้ยแบบว่า หาอากาศยากๆแบบแม่เมกตัวเล็กๆเงี้ยโอ้โหลำบาก หายใจไม่ออก ร้อนแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เรียกอะไรนะครับ
เอ่อด้วงสาคู
ด้วงสาคู ตอนนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยว
รังสิต
เรามากินก๋วยเตี๋ยวรังสิตที่สุรินทร์นะครับก็
สุรินทร์
อยากกินนะเนาะ ร้อนมากร้อนร้อนจริงมานี่อย่าใส่แขนยาวขายาวนะครับ แขนสั้นขาสั้นเท่านั้นเมื่อกี้เดินมามีด่าน มีด่านเข้าฟังเขาเรียกอะไรลูกหมอลำหรอ ที่เห็นเสียงดังๆเมื่อกี้มีตรวจด้วยว่ามีอาวงอาวุธอะไรหรือเปล่า เราก็สงสัยนะว่าเอ๊ะเพลงแบบนี้มันทำให้ฮึกเหิมเหรอฮึกเหิมแล้วโอ้อยากจะตีรันฟันแทง
หรือว่าเขา
ไม่เข้าใจคนที่ตีกันงานแบบนี้จริงๆมันเพลงมันม่วนคักๆเลยนะ แบบม่วนคักๆ มีรถ
บายบาย สวัสดีครับ
<laughs> อะไรเนี่ยอารมณ์ไหนเนี่ยพ่อ
สบายดีไหม อ๋อสบายดี เพิ่งมาเพิ่งมาจากกรุงเทพ โอเค ไปแล้วนะ
อ๋อร้อน
เป็นไงสัมภาษณ์หน่อย
วันนี้มีช้างแต่มาดูที่อยู่ของช้าง
จริงๆช้างมันก็มีนะในบ้านเราเนี่ย
วันนี้ช้างไปทำการแสดงที่ ที่งานช้างสุรินทร์ ก็เลยไม่มีช้างให้เรามาดู เราอยากดูเราก็ต้องตามไปดูที่งาน อันนี้เป็นทีละอัน
ดูตกดูตัวช้างตกมันยังไงนะ
ครับไอ้ตรงขมับจะจะบวมเป่งนะครับ ระหว่างหางตากับกลางรูหูนะครับ จะมีรูเล็กๆ เหมือนรูเข็มครับ
อืม
อ่าน้ำมันจะออกตรงนั้น ควานแถวคนแถวบ้านผมเนี่ย แค่ดูอย่างนี้เขารู้แล้วภาษากายช้างเป็นยังไงครับ ว่าจะวิ่งใส่คนไหมจะทำใส่คนไหมเขาดูเขารู้เลย
เฮ้ยเอาอีก เอาอีก
ไม่อิ่มเหรอ จะเอาอีกเหรอ
เอาอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เราอยู่กันที่ตลาดผ้าไหมบ้านท่าบ้านท่าอะไรนะสว่างวันท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์มาดูเขาทำผ้าไหมเนาะเออกำลังทอเลยเดี๋ยวเข้าไปดูกันแต่ตอนนี้แม่แม่ คุณแม่กับคุณป้า กำลังช้อปปิ้งที่ร้านที่หนึ่ง ร้านแรกลงจากรถปุ๊บลงร้านเลยไม่รู้จะโดนในกี่ร้านนะครับ
เอามีใบหนึ่งค่ะ
แม่ซื้อไปแล้วสิบใบครับ
สิบใบแล้วค่ะ
ได้หนึ่งชิ้น
ใส่ไหม พวกหัวก็ยังได้
ได้แล้วหนึ่งชิ้น สวยไหม วันที่สองนะครับ เราก็เข้าวัดทำบุญนะครับ ตอนเช้าเราไป ไปดูช้างมาแล้ว แล้วก็ตอนเย็นเราจะไปดูช้างอีก แต่ทีนี้จะเป็นช้างที่เป็นโชว์แล้ว กำลังไปแล้ว
หกสิบสองอ่ะ
โชว์ช้าง <laughs> วิน้องเล่นไอ้นี่ด้วยอ่ะ ตอนเด็กชอบมากเลยนะ ตอนเด็กชอบมากเลยแบบนี้ นักแสดงนักแสดง นักแสดงสูงจัง ความลับนักแสดง นี่ เราเดินมาอ้อมประตูหลัก ใช่ไหม
ใช่เลย
ใช่ไหม
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
ใช่คนเยอะ
น่าจะเยอะกว่าเมื่อวานไหมครับ หรือว่าพอดีพอ
น่าจะเยอะมาก เพราะว่าตั๋วพันแปดร้อยที่นั่งอ่ะหมดแล้ว
พันแปดร้อยที่นั่งหมดแล้ว ตัวนี้เต้นอยู่ตัวเดียวเลย น่ารักจัง นักแสดงเต็มเลย นักแสดงอยู่ข้างหลังเต็มเลยมากกว่าหนึ่งร้อยชีวิต แต่นักแสดงก็ ทิ้งบอมมาเยอะเหมือนกันนะกลางทางเนี่ย เยอะมากเลยแบบกำลังแต่งชุดแต่งอะไรน่ารักน่ารัก เพิ่งเคยเห็นช้างเยอะขนาด ไม่เคยเห็นช้างเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเห็นแบบตามสวนสัตว์แบบว่าแวบๆใช่ไหมเราก็ไม่ได้สนใจ ตอนนี้คือเยอะจริงๆมีตัวเล็กๆด้วยโยกหัวอยู่แหละโยกหัวอยู่ตัวเดียวน่ารัก ป้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานดีกว่าว่า เป็นยังไงในบัตร
หายนะแห่งสงครามก็พลันระเบิดบ้า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
ทรงตระหนักว่า ช้างทรง ด้วยขนาดตัวที่เล็กกว่า ช้างเจ้าพระยาชยานุภาพเริ่มเบนหัวถอยห่าง
จบแล้ว จบแล้ว สนุกดีสนุกดีแบบว่า มีไฟนิดหน่อยตอนสุดท้าย แต่ช้างอะน่ารัก ช้างน่ารัก น่ารักมากรู้คิวแบบว่า เข้าภาคตอนไหนก็เออทานเว้ยอะไรเงี้ยเจ๋งดี อุ้ยนั่งยกหัวยกหัวอยู่ตัวเดียวเนี่ยยกหัวอยู่ตัวเอง เดี๋ยวเรากลับที่พักแล้ววันนี้กาชาดเมื่อวานเราเดินไปแล้วนะครับ วันนี้น่าจะเยอะกว่าเดิมเพราะว่าเป็นวันเสาร์ด้วย ก็เลยไม่เข้าแล้วกาชาดกลับบ้านกันดีกว่า ไป คือที่เนี่ยออกมาจากงานนะครับใคร ใครหิวเนี่ยแบบไม่ต้องเข้างานก็สามารถซื้อรอบๆได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าของข้างนอกของข้างในก็เหมือนเหมือนกัน
เหมือนกัน
เออ
ไม่แตกต่าง
ใช่อยากกินอะไรก็ก็นั่นแหละเลือกเอา เลือกเอานะครับมีเยอะแยะมากมายให้เลือกสรร
วันนี้ยังไม่
มีเฟอร์นิเจอร์ ด้วยวันนี้ไม่ซื้ออะไรคนอื่นอยู่ไหนอยู่ข้างหลัง
ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยเรา
เมื่อคือเมื่อวานเราเดินไปแล้วนะครับที่ ที่งานกาชาดเราโดนไปแล้วจ่ายตังค์ไปแล้ว วันนี้ก็เลยไม่ละเราออกดีกว่าเราอยากกลับบ้านแล้วเพราะคนเริ่มเยอะแล้วนะครับก็คือเป็นเวลาที่เขาเรียกอะไรเป็นเวลาที่วัยรุ่นเริ่มเริ่มมากันเยอะแล้ว เวลาสองสามทุ่มนะครับก่อนหน้านั้นช่วงหัวค่ำก็จะเป็นแบบว่าผู้ใหญ่หน่อย family อะไรเงี้ยครอบครัวหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอพอดึกๆก็จะเริ่ม มีวัยรุ่นเยอะขึ้น เขามีเขามีเป็น อะไรนะเขามีคอนเสิร์ตข้างในด้วยก็วัยรุ่นส่วนใหญ่ก็จะมาคอนเสิร์ตนะครับเขาอาจจะเห็นช้างจนเบื่อแล้วเขาอยู่สุรินทร์มานะ อ่าแวะแวะ ไหนแม่ได้อะไร ได้อะไร
มะพร้าวถอดเสื้อ
อืม กี่บาทกี่บาท
สี่สิบบาท
ได้แล้ว ไอติมไอติม แม่ <laughs> แม่เข้าร้านไอติมมะพร้าวแต่หมดไปกี่บาทพูดสิ
ห้าร้อย เก้าสิบสี่บาท
เอ๊ะนี่เข้าร้านอะไรนะ
ไอศครีมเฮ้ยชนมอเตอร์ไซค์
เข้าร้านเลยนะ
เข้าร้านไอศครีม
ไปเดี๋ยวกลับแล้ว
ก็ต้องใช้
จู่ๆก็ได้มาปิกนิกเฉยเลย เหตุเกิดจาก รถออกไม่ได้นะครับก็คือตรงที่จอดเนี่ย มันเข้าออกทางเดียวแล้วก็ มีแต่คนเข้าไม่มีคนออกนะครับก็ ก็ต้องอยู่ข้างในนี้ไปก่อนนะครับ รอจนกว่า รถจะบางลงแล้วค่อย ออกนะครับเพราะว่าถ้าออกตรงเนี้ยก็จะไปติด ต้องไปวนหน้างานอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ เราอยู่ตรงนี้ไปก่อนหาของกินไปก่อนหาของกินเล่นไปก่อน แล้วค่อยกลับ
ปีบชอบ
ดอกอะไรนะครับ
ดอกปีบลูกดอกกาสลองทางเหนือเขาเรียกว่ากาสลอง
อ๋อ
ภาษาไทยเรียกดอกปีบ
ดอกปีบ
เนี่ยสองปีบนี่กาสลองเนี่ย
ไปสองปีบอยู่นี่
สองปีบร้ายกาจมากเลย กาสลองเป็นนางเอกปีบตัวร้าย
ตัวร้ายตัวร้าย
ก็ทริปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้มิกด้วยแล้วก็ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไปเที่ยวปีใหม่มายังไม่มีเวลาตัดเลย ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วนะครับบาย